ไฟเบอร์นารา290ยังไงฝากซื้อด้วยนะคะไฟเบอร์นารา290 นะคะ
นาราปฏิเสธหรือว่า
นารา
ไฟเบอร์นารา
รับทราบคะ
290 บาทตัวนี้ดีมากดูผิวพรรณหนูสิแม่ไฟเบอร์นารา 290 บาทยังไงนะคะก็ช่วยซื้อด้วย
นารา มีคนถามเข้ามาเยอะเลยวันนี้เรารู้สึกอย่างไรบ้าง
ไฟเบอร์นารานะแม่ช่วยซื้อไฟเบอร์นาราหน่อยนะไฟเบอร์นารา
ปฏิเสธหรือว่ารับทราบข้อกล่าวหาคะนารา
ข้างหน้าหน่อยครับ
นารามั่นใจไหมคะวันนี้ โอ้ยกล้อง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 
ทำไมเราถึงเลือกร้องเพลง
มือถือจริงๆบอกว่า290 บาทเนี่ยหนูก็ต้องขายไปใช้หนี้นะแม่นะอย่าลืมฝากบอกลูกหนี้ทุกคนว่าสุดท้ายแล้วหนูจะต้อง
ทำไมถึงต้องเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายเมื่อกี้
ออกไปใช้หนี้นะคะคุณพี่จ๋า
ฟังหน่อยทำไมถึงต้องเป็น
ไฟเบอร์นารา 290ช่วยซื้อหน่อยนะ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายอ่ะนารา
ครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปคบ.ได้ มีการจับกุมตัว นายอนิวัฒน์ ปทุมถิ่นหรือว่านาราเครปกะเทย ตามที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์กับ ทางปคบ.เองนะในเรื่อง การ ลงเข้าไปร่วมลงทุนซื้อกล่องสุ่ม แล้วจะได้รับผลตอบแทนตามที่ มีการเชิญชวนนะก็ปรากฏว่ามีผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้รับเงินคืนหรือว่าได้รับเงินคืนบางส่วน ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้รับก็เกิดความเสียหายก็เป็นที่มาของการเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับเรานะครับ
ท่านครับเคสนี้มีผู้เสียหายทั้งหมดกี่คนครับ
ครับเบื้องต้นขอเรียนว่า ขณะนี้เนี่ยมีผู้เสียหายเข้ามาบางส่วน แต่ทางการสืบสวนเนี่ยทราบว่ายังมีผู้เสียหายเนี่ยเป็นจำนวนมากนะฮะ ซึ่งคิดว่ายังมีความหวังที่จะได้รับ เงินทุนที่ได้ลงทุนกับการเชิญชวนขายกล่องสุ่ม แล้วมีค่าตอบได้รับผลตอบแทนเนี่ยจำนวนสูง นะครับก็ยังมีความหวังจึง อาจจะเป็นเหตุที่ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาเป็นจำนวนมากๆมาแจ้งความร้องทุกข์
เบื้องต้นมีกี่คนครับ
เบื้องต้นในกลุ่มทราบว่า
ที่เราได้รับใส่สำนวน
น่าจะมี ในจำนวนเรามีบางส่วนครับขอเรียนว่ามีบางส่วน
ถึง
แต่
ระบุเป็นยอดเงินที่เสียหายได้ไหมครับ
มูลค่ารวม
มูลค่าเงินที่มาแจ้งความกับ เราทางเราตอนนี้ประมาณ1 ล้านบาทนะฮะแต่ส่วนที่ได้รับความเสียหายยังไม่มาแจ้งเนี่ยผมก็ต้องติดตามต่อไปนะก็ ขอเรียนว่าถ้า ทางมีกลุ่มผู้เสียหายหรือผู้เสียหายรายใดที่ได้รับความเสียหายเนี่ย ก็สามารถมาแจ้งความร้องทุกข์กับบก.ปคบ.ได้นะครับ
หลังจากที่จับกุมแล้วอะค่ะนาราเขาให้การว่ายังไงบ้างคะ
ในชั้นจับกุมเบื้องต้นได้รับรายงานว่าทางผู้ต้องหาเองเนี่ยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ
เบื้องต้นจะได้รับการประกันตัวหรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
อันนี้เราต้องรอการ สอบสวนผู้ต้องหาให้เสร็จสิ้นก่อนนะฮะ
จากหลักค่ะ จากหลักฐานที่ตำรวจมีอะค่ะเป็นการที่ฉ้อโกงหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการ จากที่ทราบมา
ครับ สำหรับข้อหาที่มีการสอบสวนได้ แจ้งข้อกล่าวหาไปเนี่ยก็จะมีความผิดในส่วน เรื่องการโฆษณาตามพระราชพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ข้อหาความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะความผิด เรื่องการฉ้อโกงประชาชน ความผิดเกี่ยวกับพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนครับ
แล้วในประเด็นของแฟนนาราครับผมที่เจ้าตัวไปอยู่พักอาศัยด้วยอาจจะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่อย่างไรอย่างเงี้ยครับเรามีการดำเนินการตรวจสอบตรวจเช็คยังไงบ้าง
ครับ ในส่วนเรื่อง จะมีผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องอื่นๆร่วมด้วยหรือไม่เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะได้ทำการสืบสวนต่อไปครับหากพบว่ามีการกระทำความผิดที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ย เนื่องจากความผิดนี้เนี่ยเป็นความผิดมูลฐานในเรื่องการฟอกเงินก็จะได้ทำการสืบสวนต่อ หากพบผู้ใดที่น่าเชื่อว่ามีความผิด เกี่ยวเนื่องกันก็จะดำเนินการต่อไปครับ
ท่านครับการขายกล่องสุ่มนั้นผิดกฎหมายไหมครับขอแบบชัดๆ
ครับ ในเรื่องการขายกล่องสุ่มเนี่ยก็ต้องขอเรียนว่า มีกฎหมายที่ควบคุมอยู่ก็คือพรบการพนันนะฮะเพราะฉะนั้นการขายกล่องสุ่ม ในลักษณะต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแถมพกรางวัลหรือสิ่งของใดๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีการขออนุญาตกับพนักงานเจ้าหน้าที่ตาม พระราชบัญญัติการพนัน ถ้าไม่ขออนุญาตก็จะเป็นความผิดตาม เรื่องการโฆษณาตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะครับ
แล้วในเคสกรณีของนารานี้คือไม่ได้ขออนุญาตถูกไหมฮะ
ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยตรวจสอบไปยังกรมการปกครองยังรอรับคำตอบอยู่ครับ
อ๋อ
ในส่วนขั้นตอนการดำเนินการวันนี้กับนาราเนี่ยค่ะคือจะมีการสอบให้เสร็จแล้วกระบวนการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นการกระบวนการสอบสวนโดยปกตินะฮะ
ค่ะ
ทาง ตำรวจเราเองเนี่ยมีเวลาในการสอบสวนชั้นตำรวจเนี่ย48 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็คง นำตัวถ้าเกิดสอบสวนเสร็จสิ้นก่อนก็จะนำตัว ยื่นคำร้องขอฝากขังต่อศาลต่อไปครับ
อืม จะมีการค้านในชั้นนี้ไหมคะหรือว่ายังไงคะชั้นพนักงานสอบสวน
จากทางการสืบสวนเนี่ยเชื่อว่าเนี่ยยังมีกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากทางตำรวจเองคงต้องมีความเห็นในการคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาต่อศาลต่อไป
ครับ ขอบคุณครับ
เคลียร์นะ
ค่ะ
4 ข้อ แจ้งเบื้องต้น4 ข้อหา
ค่ะแต่ว่าพฤติการนี่คือ
ท่านขายืนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพอดีเขา
ชัดเลยว่าหลอ
Insert ขอ insert
กลวง ใช่ไหมคะพฤติการที่
ขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียว
ไม่ได้สัมภาษณ์แต่ว่าเหมือนให้เขา insert อีกนิดนึงเขาจะได้พูดคุยได้หมายถึงว่าตอนนี้คือสี่ข้อหาอะไรบ้างมีอะไรนะคะ
ไม่ได้สัมภาษณ์ยืน
ก็คือ1นะฮะเรื่องการโฆษณา
อือฮะ โฆษณาเกินจริง
ตามพรบตามมาตรา 22 พรบคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
เรื่องการขายกล่องสุ่ม
ค่ะ
ซึ่งผิดตามกฎกระทรวงวงเล็บ 5 มีความผิดด้วยนะครับ
อ๋อ อืมอืม
ข้อที่2เรื่อง ความผิด เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนปลอม
ค่ะ
เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ
อ่าฮะ
ข้อหาที่3เป็นเรื่องข้อหาฉ้อโกงประชาชน
อืม
ข้อหาที่4เป็นเรื่อง ข้อหาตามพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน4 ข้อหาด้วยกัน
อ๋อสี่ข้อหาถ้าอย่างนี้เนี่ยโอกาสเขาจะได้ประกันตัวในชั้นนี้มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือต้องพิจารณาจากอะไรคะ
ทาง เราก็ต้องพิจารณาดูรอบด้านนะฮะไม่ว่า
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับถ้าปล่อยตัวไปแล้วเนี่ย จะ มี ผิดต่อข้อกฎหมายเช่นไปหลบหนีหรือว่ายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
รวมทั้งยังมีผู้เสียหายคิดว่ามีผู้เสียหายยังอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ย
ค่ะ
คาดว่าจะมีการทยอยเข้ามาแจ้งความ
อืม
ร้องทุกข์
อืม
อืม
ที่ได้รับความเสียหายเพิ่มเติม
อืม
ท่านคะอย่างในกรณีที่นาราจะบอกว่าถ้าออกไปแล้วก็ต้องทำงานไลฟ์สด
อืม
หาเงินมาจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนทบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถือว่า
อืม
มันมีพฤติกรรมเกี่ยวกับความผิดด้วยไหมคะอย่างเงี้ย
มันก็เป็น มันเป็นเรื่องที่ผู้ต้องหาประสงค์ที่จะให้การอย่างไรก็ได้นะ
อืม
ครับ
อืม
หรือไม่ประสงค์จะให้การเลยก็ได้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาตามกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
คุณแม่บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราให้โอกาสในการใช้ชีวิตของเขาเพื่อที่จะหาเงินมาคืน ผู้เสียหายเนี่ยมันจะมีโอกาสได้มากกว่าไหมแทนที่เราจะจับกุมเขาเข้าไปเพราะเป็นคดี
ก็จะได้มีเงินมาคืน
ฉ้อโกงลักษณะเนี้ยค่ะท่านผู้การ
ครับตอนนี้มันเป็นเรื่องที่มีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์แล้วเนี่ยเราทางตำรวจเราเองเราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการสอบสวนดำเนินคดีต่อ
อืม
นะ มันก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องของตำรวจที่จะไปพิจารณาว่า จะให้เขากลับไป ค้าขายได้เพื่อที่เขาจะได้ มีเงินไปใช้คืนให้กับผู้เสียหายรายอื่นๆต่อไปนะก็คงไม่ใช่เป็นข้อพิจารณาของเราที่จะต้องพิจารณาในส่วนนี้
อืม อืม
อื
ไอ้พฤติกรรมของเขาดูไม่หลาบจำนะที่ผ่านมาเหมือนกับถูกแจ้งแต่ก็ยังหลอกลวงต่อไปเรื่อยๆอาจจะเป็นอยู่ใน
เหมือนถูกแจ้งมาหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งในเงื่อนไขด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นพยานหลักฐานหนึ่งที่ ทั้งผู้เสียหายเองเนี่ยมาให้การกับทางตำรวจ
อืม
แล้วก็ประกอบกับรายงานการสืบสวนของทางตำรวจเองเนี่ยนะซึ่งจะ อยู่ปรากฏอยู่ในสำนวนการสอบสวน
อืม
เข้าสู่กระบวนการพิจารณาทั้งอัยการและศาลต่อไป
อืม